คำถามต่อมาก็ถามว่า global มีแนวโน้มจะไปเล่นโซลาร์รูฟไหมครับ
อะ อันนี้ถามพี่หรือถามบริษัท <chuckles> ถามเหมือนถามผู้บริหาร <chuckles>
<chuckles> คือพี่ไม่ได้ตามใช่ป่ะไม่รู้ใช่ไหม
คือ ก็มีดูบ้างแต่ว่าส่วนตัวนะเบิร์ตคิดว่าต้องทำหมดแหละ เออไม่มีใครไม่ทำหรอก
อืม
ครับ ทำอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าคำถามหมายถึงว่าไอ้ตัวสาขาแล้วก็ทำ solarroof หรือว่าขาย solarroof อันนี้ไม่รู้คำถามเขา
จะไปโซลาร์รูฟไปเล่น
เข้าใจไหมคือ ใช่ๆ
เออ
เออไม่รู้ไงไม่รู้ แต่ถ้าไอ้ตัวสาขาเขาก็ทำอยู่แล้วแหละเดี๋ยวส่วนก็ต้องทำอะเพราะว่า save พลังงานด้วยใช่ไหมค่าไฟมันจะสูงขึ้นๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างสุดท้ายพี่ก็เชื่อว่าบริษัทในตลาดหุ้นทำหมดแหละไอ้
อืม
solarroof เนี่ย เฉพาะของตัวเองนะแบบโรงงานอะไรพวกนี้นะโรงงานแหละหรือไอ้ไฮเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยที่มันใหญ่มากๆอย่างเงี้ยทำอยู่แล้วแหละคุ้มนะครับเพราะเขาใช้ไฟกลางวันเป็นหลักอยู่แล้วไงจริงเปล่า
อืมอืม
มากแล้วก็ได้ประโยชน์ ทางภาษีหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยทำอยู่แล้วแต่ว่าจะไปทำธุรกิจนี้ไหมขายไหมอันนี้ไม่ทราบล่ะไม่ได้ตามลึก
ผมว่าทำ คอร์สการตลาดใช่ไหมแล้วคนมาเรียนเป็น SME อ่ะผมจะสังเกตบางอย่าง คือประมาณสักช่วงก่อนโควิดอ่ะ
อืม
คลินิกความงามอ่ะมาเรียนเยอะมากเลยรุ่นหนึ่งแบบ3-4คนอะไรเงี้ย ทุกรุ่น แล้วก็ พอสักพักหนึ่งก็จะเริ่มเห็นละเริ่มมาเข้าตลาดหุ้น <chuckles> เออแล้วพอ หลังโควิดเนี่ยพวกทัวร์นี่หายหมดเลยก่อนหน้านี่เยอะนะคือมีทุกรุ่นพวกบริษัททัวร์หายหมด เออแต่ว่าจะเหลือแต่พวกทัวร์ที่มันไม่กระทบคือพวกทัวร์มัลดีฟแพงๆจะมาอยู่
อืม
ตอนเนี้ย ที่เห็นบ่อยหนาตาสุดนะ คือโซลาร์รูฟ พวกธุรกิจโซลาร์มาเรียนแบบรุ่นหนึ่ง3คน2คนแบบ คู่แข่งกันมานั่งอยู่ใน รุ่นเดียวกันบ่อยมาก <chuckles>
เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
เออเออ อืม
แต่อย่างเงี้ยมันความเยอะเนี่ยมันอารมณ์มันกลายเป็นภาพนี้แล้วเบิร์ตกลายเป็นเหมือนอารมณ์นะอารมณ์ธุรกิจอาหารน่ะที่มัน เข้าง่าย เออเข้าง่ายมาก
อืม
solarroof อะเข้าง่ายมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็การแข่งขันมันก็จะรุนแรงมากอะ นึกไม่ออกเลยนะพูดตรงๆนะว่าในอุตสาหกรรมเนี้ยใครจะเป็นผู้ชนะ
อืม อืม
คือโอเคแหละนะทุกคนเข้ามาเนี่ยพี่เชื่อว่าตลาดมันโตเนาะมันก็จะ catch up ตลาดได้บ้างอะเบิร์ต catch up ได้บ้างอะนะครับ
อืม
เออแต่ว่ามันก็ถ้าใคร ซึ่งณตอนนี้นะณตอนนี้นะส่วนตัวยังมองไม่เห็นนะว่าใครมีความสามารถ ในการแข่งขันที่ชัดเจนแล้วก็ยั่งยืนเออไม่เห็นเลย
อืม
มันแบบ service มันดูไม่ยากอะเพราะไอ้ solarroof เนี่ยนะเบิร์ตหลักการมันคืออะไรรู้ป่ะไม่มีอะไรมากเลยนะ หนึ่งก็ไปซื้อแผงโซล่าอะไรนะ โซล่ามานะครับ
อืม
ซื้อแผงโซล่ามานะครับ แล้วก็มีทีมช่างติดตั้งใช่ป่ะ แล้วก็มีทีมงานในการติดต่อหน่วยงานภาครัฐ
อืม
ในการขออนุญาตไง
อืม
แค่นี้เองอะ
อืม
แค่นี้เองอะ คำถามคือ <chuckles> แล้วยังไงอะ
อืม
ดูแบบ <clears throat> เป็น service ที่แบบ ไม่เห็นความแตกต่างเลยอะ
ก็เหมือนติดเน็ตติดอะไรอย่างงี้ไหมคล้ายๆอย่างนั้นน่ะเนาะ ติด
เฮ้ยเน็ตยังยากกว่านะ
ติดติดแบบ กันสาดอะไรเงี้ย
เออๆอารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
<chuckles> ติดม่าน <chuckles>
ใช่อาร มณ์นั้นอารมณ์นั้นมีความแตกต่างเลย
อืม แล้วแบบบางทีอะ แรกๆใช่เปล่า ก็แบบ ดูของลูกศิษย์โอ้โฮทำให้ปตทด้วย โอเคดูดี คนต่อมาก็โอ้โฮอ้าวทำให้ปตทอีกแล้วเหรอ <chuckles> คนต่อมาก็อ้าวทำให้ปตทอีกแล้ว <chuckles> เออคือแบบ คืองานมันเยอะแต่ว่า
ใช่
มันก็คนทำก็เยอะ
มันทำไม่ทัน
แล้วก็คล้ายๆกัน
ใช่
จุด พอร์ตงานก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ยอืม
ใช่ๆ Process ก็ไม่ต่างกันอะอืม
อา อืมๆครับ โอเค